สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็พอกับ Tawanchay in Norway จ้าพี่น้อง มาเก็บตกเห็ดจ้า ย่างเบิ่งเลยจ้าพี่น้องบ่มี บ่มีเลย มีแต่เห็ดหนังไก่จ้ากับเห็ดปีกนก อัน พี่เขาเจ้าค่ะมันถามว่ามีเห็ดปีกนกบ่จ้าก็เลยเขามาป่าลองเบิ่ง ว่ายังเหลือเห็ดปีกนกบ่ถ้าเหลือก็สิเก็บไปให้พี่เขาเจ้าจ้า พี่เขาเจ้าว่าสรรพคุณมันแน่นซะเหลือเกินเห็ดปีกนกเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันได้จ้าว่าเฮาสิได้บ่ นี่จ้าพี่น้อง บ่ได้แล้วจ้านี่อมน้ำ อันเนี้ยดอกอ่อนๆอยู่เนี่ย มันอมน้ำหมดแล้วจ้าโอ้เสียดายแล้วว่ะ จ้า อมน้ำหมดแล้ว มาหม้องเก่าจ้าพี่น้อง เห็นบ่ ที่แรกอากลากอยู่เป็นดอกน้อยๆจ้าบัดทีนี้ดอกใหญ่หมดแล้ว คลิปก่อนหน้านี่จ้าพี่น้อง พุ่นเต็ม จ้า โอ้มันดอกใหญ่อยู่ตัวนี้บัดใด ตอนถ่ายลงนึกว่ามันจะดอกน้อยๆเด้อพี่น้อง นี่เห็ดปีกนก โอ้ยแน่นติ๊กพี่น้องเอ้ย ได้ปะนี่ น่าจะได้อยู่จ้ะนี่ เห็ดปีกนก เห็ดเผิงขาลายจ้ะพี่น้อง นี่ อู้ยอ้วนดีขนาด จ้ะ อีหยังนี่คือเห็ดหมูรูอยู่สิ มันเน่าจ้ะพี่น้องนั่น เห็นแต่ห้อย ฝุ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่ง แต่ว่าพอเห็ดอันนี้จ้าเพีย นี่ จ้ะ เฮ้ยคักหลาย จ้ะดอกหนึ่ง ปุระปาดพี่น้อง บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อนี่เด้อ จ้ะ เห็ดหนังไก่ กับเห็ดอัน เผิง ขาลายจ้ะ มาเก็บตกจ้ะพี่น้องบ่มีแล้วล่ะบัดนี้หมดอีหลีหมดอีเลาะ จ้ะ เฮ้ยคักหลาย พุดา อืมงามแฮงพี่น้อง จ้ะดอกใหญ่ๆ อิหยังนี่ โอ้ย ผู้อยู่พี่นี่อยู่ เฮ้ยหักปุปิปุปิป๊าดพี่น้องเอ้ย จ้ะ โอ้ย อืม จ้ะ คักคัก จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่คักฮึพูดอะ อมน้ำบักคักพี่น้องเอ้ย จ้ะ จะพาสะเบิ่งจ้ะพี่น้อง พูดอะ ข้างในมันจ้ะนี่ อุ้ยงาม แต่ว่าจากน้อยก็กลายเป็นสีดำจ้ะ อันนี้ดอกอ่อน จ้ะ จ้ะเห็ดหนังไก่ อืม บ่ได้จ้ะพี่น้อง เสียงเด้ โอ้ได้อยู่จ้ะ นี่อมน้ำมาคัก จ้ะได้ดอกหนึ่ง จ้ะ ได้ดอกหนึ่ง ไหว้คักไหว้แน่จ้าพี่น้อง หมดคักหมดแน่ จ้ะ จ้ะ หลังพายุ ป่านี่ มาหลังพายุเขาจ้ะต้นไม้ล้มอยู่สี่ห้าต้น กำลังสิออกไปทางนอกแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไหว้แล้วไหว้คักไหว้แน่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆจ้าพี่น้อง ฝากไว้คลิปสั้นๆจ้า ได้แต่เห็ดหนังไก่จ้าพี่น้อง แต่ว่าเห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้ยังยังมีคือเก่าจ้าพี่น้องนี่ นี่ ยังมีคือเก่าบ่วายเด้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ติดตาม ช่อง Tawanchay in Norway แล้วจ้ะ วันนี้คือจะบ่ได้เข้าป่าเห็ดแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย สิได้เฮ็ดหยังต่อบ่ล่ะบาดนี้ จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า